ใบสั่งยาอมตะตอนที่เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดโชคดีที่ข้ามีเจ้า ชูเฉียนถังมองปิ่นปักผมในมือของมู่เฉินแล้วยิ้มตราบใดที่ท่านสบายดีเธอจึงถอดเชือกนางฟ้าที่มัดเขาออก มู่เฉินลุกขึ้นนั่งแล้วโอบแขนรอบเอวของเธอกอดเธอแน่นข้าเป็นห่วงเจ้ามากเขาพูดพลางผ่อนแรงกอดแล้วมองไปที่รอยช้ำบนคอของเธอ ไม่เป็นไรแค่ใช้ยาหน่อยก็หายชูเฉียนถังพูดด้วยท่าทางไม่ใส่ใจ ฉันจะทายาให้เจ้าเองถ้าเจสกลับบ้านแล้วแม่เห็นแม่คงไม่ให้ข้ามาขอเจ้าแต่งงานแน่ๆเขาดึงเธอให้นั่งลงบนเตียงหยกอุ่น ชูเฉียนถังยิ้มอย่างช่วยไม่ได้หลังจากได้ยินเช่นนั้นเธอหยิบขวดยาออกมาแล้วยื่นให้เขามู่เฉินรับยาและเริ่มทาเบาๆบนรอยช้ำที่คอของเธออย่างระมัดระวังจนเลือดซึมกลับมาเป็นปกติ เมื่อเห็นความทุกข์ใจและความสำนึกผิดในดวงตาของเขาชูเฉียนถังก็ยิ้มและพูดว่ามันไม่ใช่ความผิดของท่านอย่าเก็บไปคิดมาก ถ้าข้าไม่ประมาทเจ้าจะไม่ต้องเจ็บปวดแบบนี้มู่เฉินพูดอย่างจริงจังหลังจากทานยาเสร็จแล้วเขามองไปรอบๆแล้วพูดว่าตามข้ามา จากนั้นเขาก็จูงมือเธอไปทางด้านหลังของถ้ำ เมื่อพวกเขาไปถึงด้านหลังถ้ำประตูหินก็เปิดออกและสมบัติมากมายภายในแทบจะทำให้พวกเขาตาพร่าโดยเฉพาะชูเฉียนถังเธอถึงกับอ้าปากค้างเมื่อเห็นสมบัติเหล่านั้นเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ถ้ำทั้งถ้ำเต็มไปด้วยสมบัตินับไม่ถ้วนกองซ้อนกันเหมือนภูเขาทั้งสองคนมองด้วยความประหลาดใจ สิ่งเหล่านี้คือสมบัติที่เซินจุนชางหยางสะสมมาทั้งชีวิตมู่เฉินกล่าวเราจะเก็บสมบัติทั้งหมดนี้แล้วทำลายถ้ำนี้ทิ้งเมื่อเราจากไป ชูเฉียนทั้งหยิบสร้อยหยกออกมาจากกล่องขนาดใหญ่แล้วพูดพร้อมรอยยิ้มแม่ใส่แล้วคงดูดี มู่เฉินจ้องเธออย่างตั้งใจถ้าเจ้าคิดว่าเหมาะกับท่านป้าก็ให้เธอ ท่านจะให้ข้าเก็บสิ่งเหล่านี้เหรอชูเฉียนถังเลิกคิ้วแล้วมองเขามันเป็นของท่านทั้งหมดนะ มู่เฉินลูบหัวเธอแล้วยิ้มของข้าก็คือของเจ้าเหมือนกัน ชูเฉียนถังหัวเราะออกมาแล้วมองดูบาดแผลที่หน้าอกของเขาแม้ว่าบาดแผลของท่านจะหยุดเลือดแล้วแต่เมื่อกี้ข้าแค่ห้ามเลือดไว้ชั่วคราวเดี๋ยวข้าจัดการแผลให้ใหม่เธอพาเขาไปนั่งบนเตียงหยกแล้วเตรียมทำแผลให้เขา มู่เฉินทำตามอย่างเชื่อฟังเขาถอดเสื้อคลุมสีดำออกและโยนทิ้งเมื่อเห็นว่าชุดขาวของเขาเปื้อนเลือดจนแห้งเขาก็ถอดออกด้วย ชูเฉียนถังช่วยล้างแผลให้เขาด้วยน้ำจากถุงน้ำทานยาใหม่และพันแผลอย่างระมัดระวังจากนั้นเธอก็ช่วยเขาสวมเสื้อผ้าชุดใหม่เมื่อเห็นเขาในชุดขาวที่สะอาดสะอ้านเธอก้มลงจูบดวงตาของเขาเบาๆนี่คือพี่ชายมู่ที่ข้าคุ้นเคย มู่เฉินหัวใจอ่อนโยนลงเมื่อรับรู้ถึงความอบอุ่นจากริมฝีปากของเธอเขาโอบเอวของเธอแล้วดึงเธอให้มานั่งบนตักของเขาก่อนจะโน้มตัวลงจูบเธออย่างนุ่มนวล ชูเฉียนทั้งตอบรับการจูบของเขาอย่างกระตือรือร้นหลังจากจูบกันจนริมฝีปากของเธอบวมแดงและชุ่มชื้นมู่เฉินยิ้มเล็กๆแล้วพูดข้าจะกลับไปข้อจ้าแต่งงานเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วตกลงไหม ตกลง ชูเฉียนถังตอบรับด้วยใบหน้าที่เขินอายเธอโอบแขนรอบคอของเขาแล้วซบหน้าลงที่ซอกคอ ตอนที่เจ็ดร้อยยี่สิบสอง เพราะพวกเขากลัวว่าหยุนเหนียงและคนอื่นๆจะกังวลทั้งมู่เฉินและชูเฉียนถังจึงตัดสินใจออกจากถ้ำในวันรุ่งขึ้นพวกเขาเผาถ้ำจนราบเรียบแล้วกลับไปที่สำนักอมตะชิงหยุน ที่สำนักอมตะชิงหุ่นยุนหยุนเหนียงตื่นขึ้นมาแล้วแต่เธอไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เมื่อวานเนื่องจากเธอกังวลเรื่องลูกสาวของเธอมู่ซินที่ดูแลเธอก็อดกังวลไม่ได้ ป้าหยุนกินโจ๊กสักชามเถอะถ้าเฉียนถังกลับมาแล้วเห็นว่าท่านอาการไม่ดีเธอจะยิ่งกังวลมู่ซินถือโจ๊กร้อนๆไว้ในมือและพยายามให้เธอกินบ้าง หยุนเหนียงส่ายหัวเสี่ยวถังยังไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรข้าจะกินลงได้ยังไง ป้าหยุนเชื่อข้านะคุณหนูจะปลอดภัยท่านต้องรักษาสุขภาพของตัวเองไว้ไม่อย่างนั้นถ้าคุณหนูกลับมาแล้วเห็นท่านอ่อนแอเธอจะต้องโทษตัวเองแน่นอนมู่ซินชักชวนเธอ มู่ซินยื่นชามโจ๊กไปข้างหน้าป้าหยุนกินสักครึ่งชามเถอะเจ้าค่ะ เมื่อเห็นว่าพวกเขายังพยายามชักชวนต่อไปหยุนเหนียงจึงรับชามโจ๊กมากินอย่างช้าๆขณะนั้นหวังไท่เฟิงซานและคนอื่นๆเดินเข้ามาเห็นหยุนเหนียงกำลังทานโจ๊กอยู่ที่ลานบ้านพวกเขาเดินเข้ามาแล้วทักทายป้าหยุน พวกเจ้าอยู่ที่นี่หรือมีข่าวเกี่ยวกับเสี่ยวถังไหมหยุนเหนียงถามด้วยความร้อนรน พวกเขาส่ายหัวยังไม่มีข่าวขอรับพวกเราได้ยินว่าท่านเป็นลมเมื่อวานนี้จึงมาดูอาการป้าหยุนท่านต้องดูแลตัวเองด้วยเพื่อที่ว่าเมื่อเฉียนถังกลับมาเธอจะได้ไม่ต้องกังวล หยุนเหนียงพยักหน้าด้วยความกระวนกระวายข้ารู้แต่ข้าอดกังวลเรื่องเสี่ยวถังไม่ได้ไม่รู้ว่าเธอเป็นอย่างไรบ้างแล้วมู่เฉินถ้าเขาถูกยึดร่างกายได้สำเร็จ เราได้ส่งข่าวกลับไปที่สำนักแล้วขอให้พวกเขาช่วยค้นหาคนอีกแรงหากมีข่าวใดๆเราจะรับทราบโดยเร็วที่สุดฉินรุ่ยกล่าว ป้าหยุนไม่ต้องกังวลมากนักนะเจ้าค่ะเฉียนถังจะต้องปลอดภัยเซียวยี่เฉิงปลอบใจเบาๆใช่อย่ากังวลจนเกินไปหากท่านป่วยลงเฉียนถังก็จะยิ่งห่วงใยมากขึ้นเมื่อกลับมาหวังไท่เสริม หยุนเหนียงถอนหายใจขอบคุณทุกคนเธอพูดกับมู่ซินข้าจะกลับไปพักผ่อนหากมีข่าวอะไรเกี่ยวกับเสี่ยวถังบอกข้าโดยเร็วที่สุดนะ เจ้าค่ะข้าจะไปส่งท่านทราบโดยเร็วมู่ซินกล่าวและช่วยพาเธอกลับไปพักผ่อน หลังจากหยุนเหนียงจากไปทุกคนมองหน้ากันด้วยความไม่สบายใจแม้ว่าพวกเขาจะปลอบโยนเธอแต่พวกเขาก็รู้ว่าหากมู่เฉินถูกยึดร่างไปจริงๆสถานการณ์ของเฉียนถังคงไม่ดีแน่ อย่างไรก็ตามความกังวลของพวกเขาก็จบลงในเย็นวันนั้นเมื่อชูเฉียนถังและมู่เฉินกลับมาที่สำนัก ท่านผู้นำผู้นำกลับมาแล้วผู้อาวุโสคนที่สามประหลาดใจและดีใจเมื่อเห็นทั้งสองโดยเฉพาะเมื่อเห็นมู่เฉินที่ยืนอยู่ข้างชูเฉียนถังเขาก็เต็มไปด้วยความกังวล ชูเฉียนถังยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่าไม่ต้องกังวลเขาคือมู่เฉินแล้วเธอก็ถามต่อแม่ข้าอยู่ที่ไหน หลังจากได้ยินผู้อาวุโสคนที่สามถอนหายใจด้วยความโล่งอกเขามองมู่เฉินอีกครั้งและยืนยันว่ารัศมีของเขาแตกต่างจากตอนที่ถูกยึดร่างจากนั้นจึงตอบท่านอยู่ที่ยอดเขาหลักท่านเป็นลมหลังจากที่ท่านถูกพาตัวไปวันนั้นตอนนี้มู่ซินกำลังดูแลอยู่ ดวงตาของชูเฉียนถังเต็มไปด้วยความกังวลเราไปหาแม่กันเถอะ ตกลงมู่เฉินตอบและพาเธอไปที่ยอดเขาหลักเพื่อพบกับหยุนเหนียงหวังไท่และคนอื่นๆจากยอดเขาหลักได้รับข่าวว่าทั้งสองคนกลับมาถึงแล้วเมื่อพวกเขาเห็นชูเฉียนถังและมู่เฉินทุกคนต่างจ้องมองไปที่ชูเฉียนถังก่อนจากนั้นก็มองไปที่มู่เฉิน
ตอนที่เจ็ดร้อยยี่สิบสาม
เมื่อเห็นเขาสวมชุดสีขาวและมีลมหายใจที่สะอาดสะอ้านพวกเขาต่างถอนหายใจด้วยความโล่งอกเพราะคนตรงหน้าคือมู่เฉินที่พวกเขาคุ้นเคย เสี่ยวถังในที่สุดเจ้าก็กลับมาแล้วหวังไท่กล่าวอย่างมีความสุขพร้อมกับถามต่อเจ้าปลอดภัยดีไหม คุณหนูเยซีตะโกนด้วยความดีใจแทนที่จะวิ่งไปหาชูเฉียนถังเธอกลับวิ่งไปที่ห้องป้าหยุนป้าหยุนคุณหนูกลับมาแล้ว อาจารย์อาเฟิงซานและคนอื่นๆโค้งคำนับมู่เฉินด้วยความเคารพ อืมมู่เฉินตอบรับ ชูเฉียนถังยิ้มให้ทุกคนไม่ต้องห่วงพี่มู่และข้าสบายดีทุกคนพักก่อนเดี๋ยวข้าไปหาแม่ก่อนเธอกล่าวพร้อมเดินไปทางที่เยซีวิ่งไปเมื่อครู่ ที่ห้องด้านข้างเมื่อหยุนเหนียงได้ยินเสียงของเยซีเธอลุกขึ้นด้วยความตกใจและรีบออกไปที่ลานห้องทันทีเสี่ยวถังกลับมาแล้วหรือเธอถาม ป้าหยุนคุณหนูกลับมาแล้วเธอสบายดีเยซีตอบด้วยความดีใจ แม่ ไม่ทันที่เสียงของเยซีจะจางไปเสียงของชูเฉียนถังก็ดังเข้ามา เสี่ยวถังหยุนเหนียงรีบเข้ามาจับมือของลูกสาวแล้วมองสำรวจดูเจ้าปลอดภัยไหมเจ้าได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า แม่ข้าสบายดีชูเฉียนถังตอบพร้อมรอยยิ้มพี่มู่ก็กลับมาแล้วแม่ไม่ต้องห่วงนะ มู่เฉินกลับมาด้วยหรือเขายังเป็นเหมือนวันนั้นอยู่หรือเปล่าหยุนเหนียงยังคงกังวลอยู่เล็กน้อย ทุกอย่างเรียบร้อยดีแม่ถ้าไม่เชื่อข้าเดี๋ยวไปดูเขาที่ด้านหน้าก็ได้เขาอยู่ที่นั่นชูเฉียนถังพูดพร้อมจับมือแม่ของเธอ ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วหยุนเหนียงยิ้มออกมาอย่างโล่งใจจากนั้นก็เดินไปพร้อมกับชูเฉียนถัง มู่ซินและเยซีมองหน้ากันแล้วตามพวกเขาไป มู่เฉินนั่งอยู่ที่โต๊ะด้านหน้าเมื่อเห็นทุกคนมองมาที่เขาเขายิ้มแล้วถามว่าทำไมกันพวกเจ้าจำข้าไม่ได้แล้วหรือ อาจารย์อาเกิดอะไรขึ้นกับท่านในวันนั้นท่านถูกยึดร่างจริงหรือฉินรุ่ยถามอย่างสงสัย มู่เฉินจิบชาแล้วตอบว่าเกิดปัญหานิดหน่อยระหว่างที่ข้ากำลังพัฒนาสัมผัสแห่งจิตวิญญาณบุกรุกเข้ามาในร่างของข้าแต่ตอนนี้มันถูกทำลายไปแล้วเหตุการณ์เช่นวันนั้นจะไม่เกิดขึ้นอีกเจ้าไม่ต้องกังวล เมื่อได้ยินดังนั้นชิงโม่และโม่ยี่ที่ยืนอยู่ข้างๆก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกพวกเรารู้สึกโล่งใจที่นชาบกลับมาอย่างปลอดภัย มู่เฉินเหลือบมองพวกเขาแล้วกล่าวในเวสออีกไม่นานพวกเจ้าสองคนก็ควรจะฝึกฝนในที่สงบเช่นกัน ขอรับทั้งสองตอบรับด้วยความเคารพ ป้าหยุนและเสี่ยวถังมาแล้วหวังไท่พูดด้วยรอยยิ้มเมื่อเห็นสองคนเดินเข้ามา เมื่อเห็นหยุนเหนียงมู่เฉินก็ยืนขึ้นปัดเสื้อคลุมให้เรียบร้อยแล้วกล่าวทักทายท่านป้า หยุนเหนียงมองมู่เฉินที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอด้วยความโล่งใจมู่เฉินข้าสบายใจแล้วที่เห็นว่าเจ้าปลอดภัย ท่านป้าไม่ต้องกังวลข้าปลอดภัยดีมู่เฉินตอบแล้วเหลือบมองชูเฉียนถังข้างๆด้วยสายตาอ่อนโยน ทุกคนปลอดภัยก็ดีแล้วหยุนเหนียงกล่าวด้วยรอยยิ้มเมื่อเห็นทุกคนกลับมาอย่างปลอดภัยอารมณ์ของเธอก็สดใสขึ้นมาก ตอนที่เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ทุกคนมารวมตัวกันและนั่งลงพูดคุยเมื่อกลางคืนเริ่มมืดลงพวกเขาดื่มกินและสนุกสนานกันตามสบายจู่ๆมู่เฉินก็ยืนขึ้นโค้งคำนับหยุนเหนียงอย่างจริงจังพร้อมกล่าวด้วยความมุ่งมั่น ท่านป้าข้ารักถังเอ๋อและอยากจะแต่งงานกับเธอตามประเพณีข้าสัญญาว่าจะปกป้องเธอรักเธอเคารพเธอและให้ความสำคัญกับเธอไปตลอดชีวิตข้าหวังว่าท่านป้าจะเห็นด้วย คำพูดของมู่เฉินทำให้ทุกคนตกตะลึงรวมทั้งหยุนเหนียงที่นิ่งไปชั่วขณะจากนั้นพวกเขาต่างมองไปที่ชูเฉียนถังที่ยืนอยู่ข้างๆซึ่งยิ้มเขินอาย เย่ซีที่อยู่ข้างๆก็ดูตื่นเต้นและดึงแขนเสื้อของหยุนเหนียงเบาๆแล้วพูดว่าป้าหยุนป้าหยุนตอบสิเจ้าคะ หยุนเหนียงที่เพิ่งได้สติกลับมามองมู่เฉินแล้วหันไปมองลูกสาวของเธอที่ยิ้มอยู่ข้างๆในที่สุดเธอก็หัวเราะออกมาด้วยความยินดีดวงตาเป็นประกายข้ารอวันนี้มานานแล้ว ขอบคุณขอรับท่านป้ามู่เฉินยิ้มอย่างโล่งใจก่อนหันไปมองชูเฉียนถังที่อยู่ข้างๆแล้วกล่าวต่อเมื่อกลับไปแล้วข้าจะให้คนหาฤกษ์มงคลและเตรียมของมั่นตามประเพณีขอรับ ดีๆมากหยุนเหนียงตอบด้วยรอยยิ้มและยื่นมือลูกสาวของเธอไปให้มู่เฉินข้ามอบลูกสาวให้เจ้าแล้วดูแลเธอให้ดีนะ ไม่ต้องห่วงขอรับท่านป้าข้าจะรักและดูแลเธอมากกว่าชีวิตของข้ามู่เฉินพูดขณะจ้องมองชูเฉียนถังด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักทำให้ชูเฉียนถังยิ้มอย่างมีความสุขหัวใจของเธออบอุ่นและเต็มไปด้วยความหวาน บรรยากาศความรักและความหวานระหว่างพวกเขาทั้งสองทำให้ทุกคนที่อยู่รอบข้างอดไม่ได้ที่จะรู้สึกอิจฉาพวกเขาทั้งสองโชคดีที่ได้พบรักแท้และเติบโตมาด้วยกัน หลังจากการสนทนาและพิธีการยอมรับแต่งงานทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันในวันรุ่งขึ้นมู่เฉินกลับไปที่สำนักอมตะไทหัวพร้อมกับเฟิงซานและคนอื่นๆเพื่อแจ้งหัวหน้าสำนักเกี่ยวกับการแต่งงานและขอให้หาฤกษ์มงคลเพื่อเตรียมการมั่นหมาย ข่าวการมั่นระหว่างชูเฉียนถังและมู่เฉินแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วทั้งสองเป็นคนทรงพลังที่เพิ่งเข้าสู่ระดับเฟยเซียนเรื่องราวของพวกเขากลายเป็นที่รู้กันในหมู่ผู้ฝึกตนเกือบทั่วทั้งโลกอมตะ ในวันที่สามของเดือนมีนาคมวันมงคลแห่งนักสัตว์สาวกของสำนักอมตะไทหัวนำโดยปรมาจารย์และผู้นำระดับสูงเดินทางมายังตระกูลชูที่นครหลวงอมตะพร้อมกับของมั่นหมายที่จัดเตรียมไว้ แม้ว่าผู้คนในเมืองอมตะจะได้ยินข่าวการมั่นหมายมาสักพักแล้วแต่เมื่อได้เห็นของมั่นที่ถูกนำมามันก็ทำให้พวกเขาตกตะลึงเป็นอย่างมาก สินสอดนี่ต้องมีมูลค่าเท่าไหร่กันงานมั่นนี่ใหญ่เกินไปไหม ดูท่าทางแล้วหนุ่มน้อยของสำนักอมตะไท่หัวคงรักและให้ความสำคัญกับหมอศักดิ์สิทธิ์ชูมากจริงๆน่าอิจฉาจริงๆ ผู้คนต่างพูดคุยกันไปมาขณะที่ติดตามคณะของมั่นไปยังบ้านตระกูลชูเพื่อดูความยิ่งใหญ่และร่วมยินดี ที่บ้านตระกูลชูประตูเปิดกว้างมู่ซินเยซีหวังไท่และคนอื่นๆยืนรออยู่หน้าประตูเพื่อต้อนรับคณะของมั่นเมื่อเห็นของมั่นกองเต็มไปทั่วบ้านเยซีก็ยิ้มตาหยีขณะทักทายผู้ที่มาพร้อมกับรับของมั่น ขอบคุณทุกท่านที่มาช่วยงานพวกเราได้จองร้านอาหารชั้นหนึ่งและเตรียมอาหารและเครื่องดื่มไว้แล้วเชิญทุกท่านไปพักผ่อนและดื่มกันให้สนุกนะขอรับตงเฉิงและเจ้าต้าสวงต้อนรับคณะผู้มาพร้อมของมั่นด้วยรอยยิ้ม แม้ว่าบ้านตระกูลชูจะดูคึกคักแต่ทุกอย่างก็ถูกจัดการอย่างเป็นระเบียบโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อหยุนเหนียงได้เชิญผู้หญิงจากตระกูลโม่และตระกูลลั่วมาช่วยดูแลงานทุกคนต่างร่วมแรงร่วมใจทำให้งานราบรื่นหยุนเหนียงเองก็ยิ้มอย่างมีความสุขและรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมากในที่สุดพวกเขาก็ได้มีเวลาพักผ่อนบ้าง
ตอนที่เจ็ดร้อยยี่สิบห้า
นางโม่และนางลั่วนั่งจิบชาพูดคุยกันใบหน้าของพวกเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ต้องบอกเลยว่านี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นการจัดงานใหญ่โตขนาดนี้เพื่อรับลูกเขย นางโม่พูดพร้อมรอยยิ้ม ใช่เลยดูของขวัญมั่นที่กองสูงนี่สิและคนที่ถือของมั่นก็ล้วนเป็นผู้ฝึกตนที่อยู่เหนือระดับการสร้างหลักฐานของนิกายอมตะไท่หัวงานนี้ยิ่งใหญ่จริงๆนางลั่วกล่าวเสริมด้วยรอยยิ้ม หยุนเหนียงหัวเราะเบาๆฉันไม่คาดคิดเลยว่ามู่เฉินจะจัดงานใหญ่ขนาดนี้งานแต่งงานก็มีการยิงปืนใหญ่ตลอดตั้งแต่เช้าจนได้ยินไปไกลขนาดนี้ผู้คนจากทั่วทั้งเมืองต่างก็พากันมาดูความสนุกโชคดีที่มีพวกเจ้ามาช่วยงานไม่อย่างนั้นข้าคงไม่รู้จะจัดการอย่างไรขอบคุณพวกเจ้ามากที่มาช่วย นางโม่และนางลั่วหันมามองหน้ากันแล้วยิ้มเจ้าอย่าพูดแบบนั้นเลยพวกเรายินดีมากที่ได้มาช่วยนานๆทีจะได้เห็นงานที่มีความสุขแบบนี้แถมยังเป็นงานแต่งของคนทรงพลังอย่างมู่เฉินและชูเฉียนถังอีกด้วยมันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆหรอกนะ ในขณะที่พวกเธอกำลังคุยกันอยู่ในลานบ้านบรรยากาศในสวนหลังบ้านกลับสงบเงียบกว่ามู่เฉินและชูเฉียนถังนั่งอยู่ด้วยกันไม่มีใครมารบกวนพวกเขานั่งฟังเสียงงานด้านนอกอย่างสงบโดยไม่จำเป็นต้องมอง ท่านจัดของขวัญมั่นมาเท่าไหร่ชูเฉียนถังถามขณะที่เอนตัวในอ้อมแขนของมู่เฉินมือของเธอเล่นกับมือของเขาเบาๆมู่เฉินบีบมือเธอเบาๆวางคางของเขาบนศีรษะของเธอสูดกลิ่นหอมจากเส้นผมของเธอและตอบอย่างช้าๆ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หีบ ทำไมต้องมากมายขนาดนั้นชูเฉียนถังเงยหน้ามองเขา มู่เฉินก้มหน้าลงจูบริมฝีปากของเธอแล้วหัวเราะเบาๆข้าเอาทรัพย์สมบัติทั้งหมดของข้ามาทั้งหมดแล้ว ชูเฉียนถังหัวเราะออกมาไม่เป็นไรหรอกต่อจากนี้ไปข้าจะดูแลท่านเอง มู่เฉินมองเธอด้วยสายตาอ่อนโยนกอดเธอแน่นขึ้นแล้วพูดว่ามีเจ้าอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตข้าก็เพียงพอแล้ว ชูเฉียนถังหัวเราะเบาๆขณะที่อยู่ในอ้อมแขนของเขาเธอเล่นกับมุมเสื้อของเขาแล้วพูดว่าแต่วันแต่งงานของเราคือวันที่สิบเก้ามีนาคมมันไม่เร่งด่วนไปหน่อยหรือเวลาน้อยขนาดนี้จะเตรียมตัวทันไหม มู่เฉินยิ้มเบาๆนิกายอมตะไทหัวกำลังเตรียมตัวทุกอย่างไว้แล้วเจ้าแค่เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวอย่างสบายใจได้เลย ตกลงชูเฉียนถังยิ้มแล้วซุกตัวในอ้อมแขนของเขาอย่างสบายใจ ในที่สุดวันที่ สิบเก้า มีนาคมก็มาถึงวันแต่งงานของพวกเขาผู้ฝึกตนที่อยู่เหนือระดับการสร้างหลักฐานของนิกายอมตะไทหัวบินลงมาจากท้องฟ้าถือพรมแดงส่องประกายระยิบระยับราวกับถนนสวรรค์ที่เพิ่งถูกเปิดมุ่งตรงจากนิกายอมตะไทหัวไปยังตระกูลชูขณะที่พวกสาวกหญิงถือดอกไม้และโปรยดอกไม้ขนมแต่งงานและเงินไปตามทางทำให้บรรยากาศทั้งเมืองเซียนตูเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและเสียงหัวเราะ อานี่คือเงินแต่งงานข้าได้มันแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่านี่คือขนมแต่งงานของเฟยเซียนมันจะนำโชคดีมาให้แน่นอน สวยงามมากท้องฟ้าเต็มไปด้วยดอกไม้โปรยปรายและพรมแดงทอดยาวไปถึงประตูหน้าของตระกูลชูนี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นการต้อนรับเจ้าสาวแบบนี้ ข้าเคยได้ยินเกี่ยวกับการต้อนรับเจ้าสาวที่ยิ่งใหญ่แต่แบบนี้มันอลังการจริงๆตระกูลชูกำลังแจกเงินและขนมแต่งงานรีบไปกันเถอะ ผู้คนต่างตะโกนด้วยความตื่นเต้นและเดินมุ่งหน้าไปยังบ้านตระกูลชูเพื่อร่วมฉลองในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสุข ตอนที่เจ็ดร้อยยี่สิบหก เอ๊ะทำไมยังมีคนขนของมาให้ตระกูลชูอีกล่ะ เจ้าไม่รู้หรือคนเหล่านั้นมาจากตระกูลลั่วพวกเขาเพิ่มของขวัญให้กับหมอศักดิ์สิทธิ์ชูและเพื่อนๆที่สนิทกับตระกูลชูก็ส่งของขวัญมาแต่เช้ากล่องสิ่งของถูกขนส่งไปยังตระกูลชูอย่างต่อเนื่อง ผู้คนที่กำลังเดินไปทางบ้านตระกูลชูคุยกันอย่างตื่นเต้นในขณะที่ภายในบ้านหวังไท่และคนอื่นๆยุ่งอยู่กับการจัดการงานเช่นเดียวกับนางโม่และนางลั่ว เมื่อเยซีที่อยู่หน้าประตูบ้านเห็นทีมจัดงานแต่งงานบินมาบนดาบ เธอยิ้มกว้างด้วยความตื่นเต้นและรีบวิ่งเข้าไปในบ้าน มาแล้วทีมจัดงานแต่งงานมาแล้วเธอตะโกนด้วยความดีใจ ในห้องของชูเฉียนถังเธอนั่งอยู่ในชุดแต่งงานสีแดงปล่อยให้แม่ของเธอหวีผมและแต่งหน้าขณะที่ฟังเสียงกระซิบของแม่ด้วยรอยยิ้มจนกระทั่งได้ยินเสียงตื่นเต้นของเยซีดังขึ้นจากด้านนอกเธออดยิ้มไม่ได้ มาแล้วทีมแต่งงานมาถึงแล้วเยซีวิ่งเข้ามาเล่าให้เธอฟังเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกด้วยความตื่นเต้น ฉันเห็นคนบินมาบนดาบทั้งชายและหญิงพวกเขาถือพรมแดงและตะกร้าในมือฝ่ายชายถือพรมแดงส่วนฝ่ายหญิงโปรยกลีบดอกไม้ขนมแต่งงานและเงินจากอากาศท่านเขยของฉันอยู่ข้างหน้าทีมตามมาด้วยชิงโมโมยี่และแม้แต่เฟิงซานก็อยู่ในทีมด้วย หยุนเหนียงหัวเราะเมื่อได้ยินเช่นนั้นข้ารู้ข้ารู้ไปดูสิว่าพวกเขามาถึงหรือยังแล้วให้หวังไท่และคนอื่นๆช่วยหยุดพวกเขาไว้ก่อนเฉียนถังยังเตรียมตัวไม่เสร็จ ป้าหยุนหวังไท่คงหยุดทีมงานไม่ได้แน่ๆพวกท่านควรรีบหน่อยไม่อย่างนั้นเดี๋ยวข้าจะไปที่ประตูบ้านแทนเยซีกล่าวขณะยิ้มเขามองดูชูเฉียนถังในชุดแต่งงานแล้วกล่าวชมคุณหนูสวยมากถ้าท่านเขยของข้าเห็นทสนคงจะละสายตาไม่ได้แน่ๆ ชูเฉียนถังหัวเราะเบาๆหยุดพูดมากแล้วออกไปดูสิ ตกลงเยซีตอบรับอย่างรวดเร็วแล้วรีบวิ่งออกไป ขณะที่หยุนเหนียงช่วยสวมต่างหูให้ลูกสาวเธอก็ตะโกนเรียกมู่ซินมู่ซินรีบนำมงกุฎฟีนิกซ์มาเร็วๆนางโม่เดินเข้ามาพร้อมกับมงกุฎฟีนิกซ์ในมือและพูดด้วยรอยยิ้มมู่ซินกำลังยุ่งอยู่ที่ด้านหน้าไม่ต้องกังวลข้าจัดการให้เองนี่ไงมงกุฎฟีนิกซ์มาแล้ว หยุนเหนียงยิ้มออกมาฉันรู้สึกกังวลนิดหน่อยเมื่อได้ยินว่าทีมแต่งงานมาถึงแล้ว แม่ไม่ต้องรีบหรอกปล่อยให้พวกเขารอก็ได้ชูเฉียนถังยิ้มตอบ รออะไรล่ะถึงเวลาแต่งงานแล้วต้องออกไปในเวลาอันเป็นมงคลหยุนเหนียงตอบขณะที่เฝ้ามองนางโม่ช่วยสวมมงกุฎฟีนิกซ์ให้ลูกสาวมงกุฎที่งดงามและวิจิตรบรรจงส่องประกายระยิบระยับม่านลูกปัดด้านหน้าช่วยปกปิดใบหน้าที่งดงามของลูกสาวไว้หยุนเหนียงรู้สึกทั้งภูมิใจและไม่อยากปล่อยลูกสาวไป เธอภูมิใจที่ลูกสาวของเธอโดดเด่นและเปล่งประกาย แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกไม่อยากให้ลูกสาวจากไป ยังเหลือผ้าคลุมหน้าอีกนางลั่วกล่าวพร้อมถือผ้าคลุมหน้าไว้ ชูเฉียนถังตอบไม่ต้องสวมผ้าคลุมหน้าก็ได้เจ้ากะเธอลุกขึ้นยืนปัดชุดแต่งงานแล้วกล่าวด้วยรอยยิ้มพอแล้วล่ะม่านลูกปัดสั่นไหวเบาๆเผยให้เห็นใบหน้าของเธอที่สวยงามยิ่งกว่าเดิมเมื่อยิ้มออกมา พอแล้วจริงๆเจ้าไม่ต้องทำอะไรแล้วนางโม่กล่าวยิ้มยิ้มพร้อมช่วยพยุงชูเฉียนถังถึงเวลาอันเป็นมงคลแล้วรีบพาเจ้าสาวออกไปกันเถอะ ขอบคุณมากเจ้าค่ะท่านป้าชูเฉียนถังกล่าว หยุนเหนียงมองดูอยู่ข้างๆและอดไม่ได้ที่จะตาแดงเล็กน้อยเธอเช็ดน้ำตาออกจากหางตาก่อนจะเดินตามลูกสาวออกไป ในลานบ้านมู่เฉินยืนรออยู่เมื่อเขาเห็นชูเฉียนถังค่อยๆเดินเข้ามาในชุดแต่งงานที่งดงามเธออยู่ในสายตาของเขาและในหัวใจของเขาอย่างเต็มเปี่ยม ชูเฉียนถังมองมู่เฉินผ่านม่านลูกปัดที่แกว่งไกวเบาๆของมงกุฎฟีนิกซ์ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและรอยยิ้มบุคคลตรงหน้าคือคนที่จะใช้ชีวิตร่วมกับเธอตลอดไปคือคนที่เธอตกหลุมรักและเป็นคนที่เธอจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วย เธอเดินไปบนพรมแดงอย่างช้าๆไปหามู่เฉินแม่ของเธอยื่นมือของชูเฉียนถังไปจับกับมือของมู่เฉินเขาประสานมือกับเธอแน่นและทั้งคู่ก็ก้าวเดินไปด้วยกันชูเฉียนถังรู้สึกถึงความรักและความห่วงใยจากมู่เฉินและคิดในใจว่า จับมือกันไว้และเดินเคียงข้างกันไปตลอดชีวิต จากนี้ไปเธอและเขาจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน